วันนี้ก็มาเที่ยวต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ อยู่เท็กซัส เราออกต่างจังหวัดประจำเลย ช่วงนี้หน้าหนาวก็อากาศจะแห้งๆนิดนึง แต่ก็บรรยากาศดีวันนี้หลังจากเมื่อวานนี้ในฝนตก อากาศก็จะหนาววันนี้ก็อากาศร้อนเท่าไหร่71 องศาฟาเรนไฮต์นะ อากาศก็ถือว่าอากาศดี warm นะครับ บรรยากาศบ้านนอก บ้านนาบ้านทุ่งนะครับ ก็จะแตกต่างจากเมืองกรุง นิดนึง มองไปทางนู้นนะครับ เหมือนปลูกหญ้าหรือปลูกข้าวไม่มั่นใจ บางทีก็ปลูกฝ้าย เป็น100 ไร่200 ไร่300 ไร่นะครับหรือ400-500 ไร่นะ นี่เป็นเอเคอร์นะ ก็จะเขียวไปหมดนะฮะ แต่บรรยากาศนะครับ บางที ชีวิตอยู่แต่ในเมืองไม่ได้เห็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบมองไปไม่ต้องมีอะไรมีมาบดบังทัศนียภาพนะครับ ทำให้มันท้องฟ้าดูถ่ายท้องฟ้าดู ให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ดูนะครับ ชีวิต อยู่นอก บ้านนอก ไลฟ์สไตล์ก็แตกต่างนิดนึงแต่ว่า ความสะดวกสบายก็เหมือนในเมืองนะครับแต่ก็ดีกว่ารถไม่ติดอยู่ในเมืองก็รถติดเหมือนบ้านเรา อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าสู่เมืองคอสเวลนะฮะ เมืองคอสเวลก็มีแม่น้ำเมดินานะครับที่หลายๆคน ใฝ่ฝันอยากจะมานะครับเมืองนี้และเป็นเมืองใหม่ เป็นเมืองใหม่ที่อนาคตน่าจะเจริญ
ดังหน่อย
เป็นเมืองใหม่อนาคต ก็น่าจะดีนะครับ ใครมี business หรือว่าธุรกิจอะไร ก็ลองมาดูได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็
จะที่จะตัง
รับชมรับฟังได้นะครับ ติชมมาได้
อันนี้เขากำลังสร้างอะไรอ่ะ
สร้างหมู่บ้านนะครับ
สร้างบ้านนะคะ อยู่ใกล้กับ ซูเปอร์มาร์เก็ตโวมาร์ท
พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็สนใจอยากมาเที่ยวก็มานะครับ มีหลายคนนะครับที่สนใจอยากมาเที่ยว ที่เมืองนอกว่าการใช้ชีวิตเมืองนอกเป็นยังไงนะ เข้าเมืองเมืองเล็กๆ เข้าเมือง อะไรนะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามด้วยนะครับ โอ้โหบรรยากาศโน่นซ้ายมือโน่นเขียวงามมากเลยบนเขา ก็ไม่มีใบไม้เลย นี่น่าจะปลูกเลยวะ ปลูกหญ้าหรือปลูกฝ้าย ประมาณนี้แหละ นะครับ รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับพี่น้อง มันไม่ตัดผมมาผมยาวแล้วเว้ย
ไม่ได้ตัดผมเลยวันนี้ค่ะ
ผมยาวผมยาวขี้เกียจไหม
อากาศดีค่ะวันนี้
ขี้เกียจไม่ตัดผมอะ ยาวงี้เหรอ
ดีมากๆเลยค่ะบรรยากาศ เสียดายเด็กๆไปโรงเรียนไม่งั้นก็ไปเล่นได้เนาะ
อือฮึ
Quarter mile. Turn right.
จะไปไหน จะเล่นไปไหน
This
โอเคนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ่าวบึงกาฬสาวอุบลนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Going to be.